สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสปายคราฟนะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสปายนะครับ เมื่อวานนี้3นอยหลุดทั้ง3นอยเลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ ว่ายังไงนะไม่เข้านะครับ ไม่เข้าสักหน่อยเลยหลุดเลยครับ แต่ที่ผมบอกว่าเมื่อวานนี้ผมชอบเลขเบิ้ลนะ เลขเบิ้ลก็ออกจริงๆนะครับ ออก66เนาะเฉียดไปนิดเดียวนะครับเนาะวันนี้มาแก้ตัวใหม่ครับ3นอยพิเศษปกติ VIP นะครับ2ตัวได้แก่นะครับ80 84 81 82ย้ำนะครับ80 84 81 82ตัวรูดครับรูด8นะครับวันนี้ ท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ